ป้าอยู่จังหวัดใดจ๊ะ
เป็นคนกรุงเทพแต่ว่าแม่ไปแจ้งเกิดอยู่ศรีสะเกษก็เลย ก่อนหน้านี้มีสมาชิกถามมาว่าอยากให้ช่วยสอนวิธีการทำตัวอักษรแบบดุกดิกให้หน่อย ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำกันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโออยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ไปที่ Effect Library ครับ ไปในส่วนของ Title ครับ แล้วก็เลือกไปยัง Text Plus นะครับ หลังจากนั้นก็ลาก Text Plus เนี่ยเข้ามาไว้ที่ตำแหน่งที่เราอยากจะใส่ข้อความนั้นได้เลย ผมจะย่อให้มันสั้นลงนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลยครับ ให้คลิกไปที่ Text Plus ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ไปที่ Inspector มันจะมีช่องให้เราสามารถที่จะใส่ข้อความได้ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลย เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนฟอนต์หรือปรับค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตอนนี้เราได้ข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง playback คลิปนี้กันดูครับ
ป้าอยู่จังหวัดใดจ๊ะ
เป็นคนกรุงเทพแต่ว่าแม่ไปแจ้งเกิดอยู่ศรีสะเกษก็เลย ต่อไปเราจะไปทำให้เจ้าตัวอักษรที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสั่นดุกดิกดุกดิกนะครับ ให้เราไปที่หน้า Fusion นะครับ อยู่แท็บที่ 4 ตรงนี้ครับ ก่อนอื่นให้ลองไปคลิกที่คลิปตรงนี้ครับ แล้วก็ลองเช็คดูว่าเราได้เลือกข้อความตัวนี้ไว้ถูกหรือยัง ก็คือข้อความที่เราเพิ่งวางไว้บนไทม์ไลน์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าถูกแล้วก็เดี๋ยวผมจะปิดมันไปนะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่การทำงานมากขึ้น เราจะเห็นว่าตอนนี้จะมี node อยู่ 2 node นะครับ วิธีทำของเรานะครับ เราจะใช้ node 1 node ครับเพื่อมาคั่นกลางตรงนี้ ซึ่ง node ที่เราจะใช้นั้นก็คือ node ที่เกี่ยวกับการเขย่าการสั่น เดี๋ยวต่อไปผมจะเพิ่ม node เข้ามานะครับ ให้กด Ctrl Space Bar นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า shake ให้เลือกไปยัง Camera Shake นะครับ แล้วก็กด Add ได้เลย จะเห็นว่าเมื่อเรากด Add เสร็จแล้วเนี่ย node มันก็จะมาวางอยู่ในพื้นที่เปล่าๆ เรามีวิธีที่จะ add node โดยที่ให้มันต่ออัตโนมัติได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบ node นี้ทิ้งออกไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกไปที่ node นี้ครับ แล้วก็กด Ctrl Space Bar เหมือนเดิม แล้วก็ค้นคำว่า Camera Shake แล้วก็ add เข้าไป จะเห็นว่าตอนนี้ node มันก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูภาพนี้นะครับ หลักการของมันก็คือ ข้อความของเราวิ่งผ่านตัวที่มันทำให้สั่น แล้วก็ส่งออกไปที่ปลายทาง เดี๋ยวเราจะลอง playback เจ้าข้อความของเราดูนะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งค่าการสั่นนี้ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ Camera Shake เราจะเห็นว่ามันจะมีการปรับแต่งค่าโผล่ขึ้นมาให้เรา เราสามารถที่จะปรับแต่งค่าพวกนี้ได้ตามที่เราชอบเลยครับ อย่างเช่น ผมจะปรับความเร็วของมัน เดี๋ยวผมจะ playback ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เราปรับค่าแล้วก็มองเห็นความเปลี่ยนแปลง ถ้าผมเร่ง speed ขึ้น เห็นไหมครับว่าไอ้เจ้าตัว 555 เราเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น หรือผมคิดว่ามันแรงเกินไป ผมอยากจะให้มันเบากว่านี้ได้ไหม ผมก็จะมาลดตรง overall strength โอเค ผมมองว่านี่คือข้อความที่ผมต้องการแล้วล่ะ แล้วผมจะกลับไปดูอีกครั้งที่หน้า Edit นะครับ เมื่อเรากลับมาที่หน้า Edit แล้วเดี๋ยวเราจะลอง Playback ดูครับ
กรุงเทพแต่แม่ไปแจ้งเกิดอยู่ศรีสะเกษก็เลย
ตอนนี้เราก็ได้ข้อความที่เขย่าดุกดิกเรียบร้อยแล้วนะครับ และเพื่อความสวยงามเนี่ยเราจะเปลี่ยนตำแหน่งของข้อความเนี่ยให้ไปอยู่ตรงขอบๆแล้วกัน ให้เราทำการคลิกที่ Text นั้นครับ แล้วก็มาที่ Inspector ผมจะมาตรง Layout ตรงนี้นะครับ ผมก็จะคลิกแล้วก็ลากเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งไป ผมอยากจะให้มันอยู่มุมซ้ายบน เดี๋ยวผมจะลอง Playback ดูนะครับ
ป้าอยู่จังหวัดใดจ้ะ
ถ้าเป็นคนกรุงเทพแต่แม่ไปแจ้งเกิดอยู่ศรีสะเกษก็เลย
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ง่ายไหมครับกับวิธีการทำข้อความเขย่าดุกดิกไปมา ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปสอนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอที่ใช้ในการสอนครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพาเลาะเจอร์นีนะครับ ซึ่งเป็นเพจท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวทุกที่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ก็แนะนำว่าให้ลองไปติดตามเพจนี้ แล้วก็ไปลองติดตามช่อง YouTube ของพาเลาะเจอร์นีกันได้นะครับ